สวัสดีครับ ก็ผมพี่บายใจดีนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนของน้านะครับ นี่ วันนี้ยังไม่เห็นเจ้าของสวนนะ นี่ครับ เจ้าของไม่อยู่สวนวันนี้ แอบมาถ่าย ขุดบ่อไว้สองบ่อนะครับนี่ อันนี้บ่อเล็ก อันข้างล่างนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ มันจะลึกกว่า แต่น้ำไม่เคยขาดครับ น้ำมีตลอด มีน้ำซึมออกมานะครับ นี่ครับ ช่วงหน้านี้ก็จะปลูกหอม ปลูกกระเทียมกันเนาะ หอมแบ่งเทียมกัน นี่นะครับ ชีวิตไลฟ์สไตล์ง่ายๆครับ นาผมก็อยู่อย่างเงี้ย อันนั้นจะเป็นหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหญ้าหวานทางนี้ นี่ครับ นี่อยู่แบบง่ายๆครับ โอ้ จะมีเตาถ่านอยู่อันหนึ่ง เตาเผาถ่านนะครับ ชีวิตหลัง ถ้าใครจะคิดจะทำก็ไม่ต้องทำใหญ่ครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณ 2 งานได้ครับ มีลูกสระสองลูก แปลงผักต้นกล้วย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ